ครับสำหรับ ตัวที่2นะครับตัวนี้ เป็นงูเขียว หัวจิ้งจกนะครับหรืองูเขียวปากจิ้งจกนะครับ เป็นงูที่มีพิษอ่อนมากชนิดหนึ่งนะครับมีลักษณะ ลำตัวเรียวยาวนะลำตัวเขาจะเรียวยาวหัวหลิม นะครับปลายปากแหลม คล้ายๆกับ งูปากแหนบเหมือนกันแต่ว่าจะไม่มีจะงอยปาก แบบนี้นะครับ โดยมากจะเป็นสีเขียวนะครับและมักจะเป็นสีขาว สีขาวด้านข้างลำตัว นะครับแนวต่อระหว่างเกล็ดนะครับ กับเกล็ดท้อง นะครับจะเป็นสีขาว แล้วก็ เส้นขาวยาวตั้งแต่บริเวณคอจนถึงคอเนี่ยจนถึงโคนหางเลยนะครับจะมีเส้นสีขาวสลับไป นะครับ ส่วนหางตั้งแต่โคนหางจนถึงปลายหางจะมีสีน้ำตาลหรือสีชมพูบางคนเข้าใจว่า งูชนิดนี้เป็นงูเขียวหางไหม้อีกเช่นกันนะครับ ม่านตาจะเป็นลักษณะเป็นแนวนอนนะครับบางคนเห็นแล้วจะ บอกได้ว่าน้อง งูเขียวปากจิ้งจกเนี่ยจะง่วงนอนตลอดเวลาจริงๆนะไม่ใช่นะครับมันเป็นลักษณะทางกายภาพของเขานะครับ เราจะพบได้ทั่วไปในภูมิภาคของเอเชียใต้จนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ในประเทศไทยพบได้ทุกภาคในป่าทุกประเภทแม้กระทั่ง สวนสาธารณะหรือบริเวณบ้านเรือนของผู้คนที่อาศัยนะครับ มีพิษ อ่อนมากนะครับโดยพิษจะสามารถทำลายได้เฉพาะสัตว์ที่เป็นอาหารของเขาได้แก่พวกจิ้งจกกิ้งก่านก หรือตุ๊กแกนะครับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กนะครับ เป็นลักษณะงูที่จะกินส่วนใหญ่แล้วงูปากจิ้งจกเนี่ยเขาจะกินแมลงนะครับ เป็นงูที่ จะกินแมลงเป็นอาหารนะครับ โดยทั่วไปแล้วเป็นงูที่ออกลูกเป็นตัว เป็นงูที่ออกลูกเป็นตัวนะครับใช้ระยะเวลาในการตั้งท้อง ประมาณ4เดือนด้วยการออกลูกได้ครั้ง 6-10 ตัว การผสมพันธุ์จะเริ่มผสมพันธุ์กันในช่วงของฤดูฝนนะครับ งูเขียวหัวจิ้งจกหรือปากจิ้งจกเนี่ยมีลักษณะทางกายภาพคล้ายคลึงกับงู2ชนิดด้วยกันอย่างที่บอกไปข้างต้นก็คืองูเขียวปากแหนบตัวแรกที่ผมลงสีเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ งูเขียวหัวจิ้งจกมาลายูนะครับโดยงูทั้ง3ชนิดนี้จะมีความหลากหลายทางสีสันมากโดยจะมีความแตกต่างกันหลากหลายออกไปทั้งสีส้มทั้งตัวก็มีสีเหลืองทั้งตัวก็มีสีน้ำตาลสีเทาสีฟ้า ซึ่ง สีเหล่านี้ผสมกันนะครับจะออกเป็นโทนที่ จะถูกเรียกว่า กล่อมนางนอนนะครับถ้าเป็นออกโทนสีส้มนะครับ อันนี้เป็นภาษาของ พื้นบ้านของภาคอีสานนะครับถ้าเป็นโทนสีส้มหรือสีทองเนี่ยเขาจะเรียกว่ากล่อมนางนอน แล้วก็งูที่มีโทนสีเทาหรือสีเงินเนี่ยเขาจะเรียกว่าง่วงกลางดงนะครับซึ่งชาวบ้านโดยทั่วไปเนี่ย จะเชื่อว่าเป็นงูพิษร้ายแรงแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ บางคนก็นิยมนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งมีราคาซื้อขายกันที่ไม่แพงมากนักนะครับ งูเขียวหัวจิ้งจกเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ถูกคุกคามนะครับอยู่ในความเสี่ยงต่ำนะครับ เป็นงูที่มีขนาดปกตินะครับความยาวเต็มที่ยาวได้ถึง2เมตรนะครับ ก็ข้อมูลของงู เขียวปากจิ้งจกก็จะอยู่ในตระกูลเดียวกับงูเขียวปากแหนบงู หัวจิ้งจก มาลายูงูสายน้ำผึ้งงูม่านทอง งูลายสอสามเหลี่ยมงูลายสอสามขีดอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ งูปลิงงูไซงูสายลุงงูหัวกะโหลกนะครับ ก็จะเป็นงูที่อยู่ในตระกูล เดียวกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวิธีการ ลงสีของงู ปากจิ้งจกเนี่ยจะเป็นลักษณะยังไงนะครับมาเริ่มดูกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับเป็นไทม์แลปครับ